ขาไหนครับ
นี่ครับตัวนี้ เวลาเราหมุนสุดมันจะเตะถึงไหม
ไม่ชอบมือหน่อย ไหน
เนี่ยตัวนี้
อ๋อ
เนี่ยนะ
ต้องยก พี่เก่ง
ใช่
ต้องยกแม่แรงหมุนพวงมาลัยดู
ทำไม
ว่าไอตัวนี้มันจะเตะถึงตัวนี้ไหม
มันอยู่ระดับไหนกันแน่นะ
ก็นั่นน่ะดิ
เพราะเราไม่สามารถจะรู้ได้เลย
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นี่
ต้องหมุนดูใช่ไหม
ใช่ต้องหมุนดู
ยกแม่แรง
ใช่ครับ
คือถ้าเราหมุนตัวนี้สุดมันจะชนนี้ไหม
จะชนนี้ไหมจะชนตัวนี้ไหมแต่ชนแล้วมันเลี้ยวไม่สุดนะตัวนี้นะ
ครับ
หนักยิ่งกว่าเดิม
<coughs> นี่แหละเขาต้องดูก่อนเนาะไม่ใช่ว่า
ไม่ตัวนี้ต้อง เหมือนเราประกอบเครื่องแหละ เหมือนกันครับ จะบอกว่าจับใส่เลยไม่ได้เลย
อ๋อ
คือ
ครับ
มันต้องปรับ ละเอียด
ครับ
เดี๋ยว ของหมุน
เดี๋ยวจะให้ดูอะไรครับมาล่าเข้าไปทำรังในท่อ นี่ ใบไม้ โอ้นี่มันกำลังเพิ่งทำนะเนี่ย
<laughs> กำลังก่อร่างสร้างตัว
กำลังมีตัวหนอนอยู่นี่
นั่นแหละ
นี่ ใบนี้เป่าออกมาเมื่อกี้นี่ เกือบตันครับ ตอนแรกลมมันน้อยเป่าไม่ออกเนาะ พอเจอลมแรงๆเป่าออก เกือบแล้ว
อันนี้เราต้องมาดูว่าไอ้ ตัวนี้นะ
เดี๋ยวเอาแม่แรงมายกก่อน
ครับ
เฮ็ดหยังนี่
ทดสอบเลย
โอ้เฮ็ดหยังลูกพี่ โอ้ใส่กระดูกงู แก้ว อ๋อไม่ อ๋อใช้สองอันเลยป่ะ
ขึ้นยังไงข้างเดียวมันขึ้นสองข้าง
ขึ้นตรงกลางไง
ขึ้นตรงกลางที่มันจะลอยเท่ากันไหม ดูแหนบก็รู้แล้ว แหนบก็พิการ แหนบประเทศไหนวะเนี่ย
ไออินเดีย
เอาอะไรหนุนล้อยัง
ลองมาแล้วครับ
ลองว่าลองไว้ไหนลองไว้ข้างหลังเรียบร้อยแล้วครับ
ยกเลย ลองไว้ข้างหลังเรียบร้อยแล้วครับรับรองว่าไม่ไหลไปข้างหลังแน่นอนครับ มั่นใจ 100% ครับไม่ไหลไปข้างหลังแน่นอนครับ
สุดแน่ดิน
ยกได้เลยครับ
คิดว่าดินมันจะซุดไหมเนี่ย
ไม่น่าสุดหรอก เพราะว่าบดอัดด้วยน้ำหนัก20 ตันมาแล้วครับ อันนี้แค่15 ตันเองโอ้ยจิบจิบ
หาเอาด้ามโยกมา
ฮะ
นั่นน่ะไอ้ชุดบล็อกกัน
ทีนี้ทำไอ้ตัวยึดนั้นยากไหม
ไหนตัวนี้นะไม่ยาก
แป้นอะ แป้นจับไม่ยากป่ะ
ไม่ยาก
ทำแบบไหนผมยังดูภาพไม่ออกเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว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 เอาให้แต่ว่ามันผ่านก่อนไอ้ตรงนี้มันผ่านก่อน
อ๋อ ครับ
<laughs> อย่าไปตกใจครับพวกนั้น
อ๋อไม่ตกใจเลยใช่ไหม ช่างก็บอกไม่ตกใจ โอ้
อันนั้นไม่ได้ใส่นี่ไงหมุนตัวเปล่าๆได้
ฮะ
อันนั้นไม่ได้ใส่ตัวคันชักนี่ไง
เออ
ก็เลยหมุนตัวเปล่าเล่นได้
อ๋อ
ใช่ครับคือเราต้องรู้ว่าก็คือมันสุดไม่สุด
ครับ
ถ้าไม่สุดขึ้นมาเนี่ยแล้วยิ่งถ้ามาเจอ มาชนตัวนี้ขึ้นมาโป๊กเนี่ยยังไงก็เลี้ยวไม่สุดครับ
อืม
ถึงเราจะไปตั้งเราจะไปลดตรงไหนตรงที่ว่าตัว limit ของมันก็ตาม มัน ทำไม่ได้ครับตัวนี้
ก็ต้องดัดขานั้นไปข้างหลัง
ครับก็ต้องดูครับผมต้องดูตรงนี้
ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมเลี้ยวให้เดี๋ยวละ
ครับผม อยู่นิดหนึ่งครับ ทางนู้นลอย โอเค อีกข้างครับอีกข้างอีกข้าง
ไปไหม ฮะ
อีกข้างครับ
อีกข้างเหรอ
ครับผม ไปเลย ครับ
สุดเลย
ไปสุดเลยครับ ไปสุดเลยครับ
สุดยัง
ตัวนี้สุดหรือยังครับ
ผมว่าน่าจะสุดแล้วนะ
อ๋อมันชนตัวนั้นแล้วครับ มันชนตัวนั้นโอเคครับผม
อันนี้ได้
โอเครู้แล้วครับผม คราวนี้ตั้งตรงคืนเลยครับนี่
เอา ไหน
ตัวนี้นี่
อ๋อ
เพราะว่า ตัวนี้เป็นสาย ตัว
เกียร์
splitter ของเกียร์ครับผม เนี่ย
อ่ะอ๋อเลี้ยวสุดมันต้องเลี้ยวไปทางนี้
ใช่ครับ
สุดแล้ว
คือซ้ายสุดขวาสุดนะโอเคผมต้องการ
ไม่ชนเนาะ
ไม่ชนขนาดนี้ไม่ชน
อืม
เพราะว่าเวลาวิ่งจริงๆอ่ะมันไม่ได้ ไม่มีใครเขาเลี้ยวกันขนาดนี้หรอก
ใช่ใช่เลี้ยวแป๊บเดียว
เลี้ยวแป๊บเดียว
ส่วนมากก็ขวาสุดซ้ายสุดไม่ค่อยมีแล้ว
ครับ
น้อย
น้อยมาก
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
เมืองลาวอ่ะซ้ายสุดได้อยู่
<laughs> เล่นเห็นภาพเลยนะครับ
เอา หมุนคืนเลยลูกพี่
ฮะ เอาดันเลยนี่นะ เนี่ย
โอ้หลวมมาแล้ว
เห็นไหมนี่
โอเค
ไปแล้วเนี่ย อะไรหลวม
นะโยกใหม่ดิ
หืม
โยกใหม่ดิ
อะไรหลวม
นู่น
ฮะ
อ่า เอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนู่นนู่นนู่น
เนี่ย
ครับผม
อันไหน
ระยะฟิล์มกระปุกเนี่ย
เหรอ
เล็ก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  เอาหมุนคืนแล้วเอาลง แรงผมแพงอ่ะ 5นี่ว่าไง
ตรงยัง
อีกหน่อยก็ได้
พวงมาลัยตรงมันก็ตรงแล้ว
เออนั่นแหละ
เฮ้ตั้งแล้วเหรอ
โอ้ยผมเล็งแล้วโถด้วยสายตา
ครับ
เอา
ตามนั้นแหละ
ตรงแล้วเอา
เป๋ไม่เกิน1 นาฬิกาหรอก
จริงอ่ะ
โอ้ระดับเก่งตั้งแล้วรับรอง
โอ
ไม่เกิน 1 นาฬิกา
้ ไม่เกิน1 นาฬิกา
ของวงรอบนะ
โอเค
<laughs> ของวงรอบมึงอ่ะ
อู้ไม่ได้เอาอะไรมาอุดอันนี้ไว้นี่
ฮะ
เดี๋ยวมาล่ามาทำรังเนี่ย
โอ้
ไอ้ท่อกรองอากาศเนี่ย
เออนั่นแหละน่าจะพึ่งมากกว่าไม่ก็นั้นก็ต่ออ่ะลุยอ่ะ ต่อโพรงอ่ะต่อโพรง
เอาซะเห็นไปเลย เอาซะเห็นไปเลยครับผม
อืม
เอาละ เดี๋ยววัด อุ้ย
จะแปลงใช่ไหม
ครับผม แปลงละ
แผ่น
แป้นตัวนี้มันจะมีรูน็อตจับอยู่สองชุด ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ต่อ
ตรงพวงมาลัยนะ
ตรงนี้ต่อลมทุบหมดแล้วใช่ไหม
ครับเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ย
อ่า
มันจะมีตัวจับอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งมัน
อืม
ตัวนี้จะเป็นน็อตหลักสองตัวนะครับแต่ว่าอ้าว แล้วหายไปไหนตัวหนึ่งนี่
หายเลย
หาย
น็อตหลักหายตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเพราะน็อตนี้มันจะเป็น10 คูณ 1.5 ครับแต่ว่าข้างนอก10
อืม
คูณ 1.25
ครับ
อันนี้เราก็วัดมาเลยวัดคร่าวๆเลยก็จะแบบนี้เนาะ เดี๋ยว เราจะใช้เหล็กฉากธรรมดานี่
อย่างนี้ต้องใส่ไล่ลมเร็วด้วย ปัดแป๊บปัดแป๊บดังน่ารำคาญเนี่ย
โอ้โคตรเกลียดเลยผมเนี่ย
แบบไหน
<laughs> บอลไล่ลมเร็วอ่ะ ของซิโก้นะครับผมเอาจานนี้มา20ตอนนี้มานี่10 10 20แล้วก็ตรงนั้น ผมขอมุดดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผม ตรงนี้เราต้องใช้น็อต
โอ้ย
มันจะเป็นแบบ
สุดยอด
น็อตหลัก
ติดเครื่องได้แล้วเดี๋ยวอย่างเงี้ย
หืม
สายคันเร่งอยู่ไหน
นั่นดินู่นห้อยไว้นู่นน่ะ
โอ้หล่อลื่นเนี่ย
<laughs> รอลื่นอย่างดีเลย เทน้ำมันพืชอย่างดีแล้วน่ะเห็นไหม ลองนี้ลื่นไม่ลื่น
ลื่นแรกๆแล้วเดี๋ยวน้ำมันเสื่อมเนี่ยสนิมขึ้น
ฮะ
มันใส่ไปตรงไหนวะ มันอ้อมหน้ากระปุกวะ
ไม่รู้ดิ
น่าจะอ้อมหน้ากระปุก
หน้านี้ นู่นหรือเปล่าไอ้รูใหญ่นะสองอันนู่นไม่น่าใช่นะ
นี่
เหรอ
ใต้ไฟหน้า น่าจะอ้อมใต้กระปุกมา อ้อมหน้ากระปุกอะไร
บ่ อ๋อเนี่ยมันมีอันนี้ด้วย กิบล็อกตรงไหนวะเนี่ย อ๋อตั้งแต่ตรงนี้นี่
ขอดูตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ได้
ฮะ
ไหนวะ
ไหน
เนี่ย
เจอแล้วพี่อ่ะ เสียบลูกยางมา
นี่มันยึดน็อต
ฮะ
มันยึดน็อต
อ๋อจับน็อตเหรอ
ยึดน็อตสองตัวมัน ไขไงว่าต้องล้วงเข้าไปเสียคล้องเข้าไปกับไอ้ขาคันเร่งก่อนไอ้หูมันอ่ะ ข้างบนอ่ะมันจะเป็นไอ้แกนยืดออกมา
อ๋อ
ข้างๆมันเป็นแกนยืด
ชิบหายแล้วไม่เข้าพี่
คล้อง ไว้ เฮ้ย
จริง รูเล็กกว่า
ไหน
ลองดูดิ ผมว่าต้องคว้าน
น็อตตัวนี้มันใช้10 คูณ 1.5 นี่แต่มันจะใช้ ประมาณสัก2 เซนเนี่ยแต่ตัวนี้มันจะยาวเกินนิดหนึ่ง
ตัดออกไหม
ตัดเอาได้
ครับ
วานอีกแล้ว
ผมไป เอาน็อตตรงนั้นมาใช้นะได้ไหม
ได้ได้
ได้เนาะ
ได้
ไม่เป็นไรนะ
ครับ <coughs> น็อตอยู่ในรังเยอะ
โอเค ครับผม ไม่ยากครับ
นี่
นะ เผื่อมันจะมีลงตัว
ครับ
ตรงนี้ 1.25 1.25 ทั้งนั้นเลยนะ ก็มันจะใช้ประเทศตัวนี้
ตัวเมียเนี่ย
หืม ตัวเมียไหน
แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นี่ 1.5 เลย 1.5 จะไม่มี
เสียบเข้าเลยเหรอ
โอเค เดี๋ยว ผมตัดตัวนี้ใช้หนึ่งตัวนะ
ตามเลยครับ
ครับ
ตามสบาย มีมันหลงหลงมาเนี่ย1.5
อันนี้จับตรงไหน ตรงนี้ นี่
ไม่รู้อะไร
มันคืออะไรตรงนี้ เนี่ย
ที่
ไงพี่
อ้าว
นี่น่าจะจับสายคันเร่งเลยนี่
มันเป็นจังวะ
นี่
ยังไม่หย่อนเลย
นี่จับสายคันเร่งตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ ได้ปะ
ฝั่งไหนแน่วะ
อืม
อยู่ฝั่งนี้อ่ะ อันนี้ดึงดับอ๋ออันนี้ดึงดับอันนี้คันเร่ง
อืม
อ๋อมันติดข้างบนมั้งโยไว้
นี่เหรอ
มันต้องเป็นพม่าประกอบแน่นอน
เออ QC มันตรวจผ่านมาได้ไงวะ โอ้ไม่ไหวเลยนี่ โอ้ ต้องโทษ QC นะเนี่ย บอกให้ช่างเก่งเอามิวอกกี้ไปยิงเลย
รู้เรื่อง มีล็อกกี้ทำไม่ได้ไงแบบเนี้ย มันไร้ความรู้สึก
นี่
อันนี้มันได้ความรู้สึก ว่าจะปีนหรือไม่ปีน